ลุ้นๆน้ำกันครับผมพี่น้อง
พี่น้องครับ
ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้ว
บ่าวบอยตกน้ำครับเกือบตาย
<laughs> บ่ไปตกน้ำสองเถื่อพี่น้องเปียกหมดยอดครับโทรศัพท์กับเปียกจุ่มน้ำปูดปูด
เบิ่งพี่น้องพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง ปลาขาวงามงามพี่น้องครับ
บุ้ยครับผมพี่น้อง
ลูกปลากระไทยด้วยนี่
เดี๋ยวนะให้ดีๆให้ดีๆให้ดีๆนะ นะครับเขามาหาพี่ห้อยดินแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมเด้อ
ลุ้นน้ำกันต่อครับพี่น้องครับ
โอ้ยเกือบใจขาดพี่น้องเอ้ย
เกือบเรียกสมอทึ่ง
เกือบมาน้องมาแนงมา ตกน้ำแบบเลือกครับผมพี่น้อง ตกเทแรกกับพ่อนะครับตกเทียที่สองอีกพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะไอ้บุ้งเบิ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 ้ง นี่อยู่ข้างซ้ายมือนี่ เออเออเออ
เลิกเด้เลิกเด้ ยางมาผีพี่
บ่บ่ยังยังริมริมโลดไอ้โจมองหันมันเลิกขอยตกอยู่
เอาหิมสุดเลยเด้อ
หิมสุดๆเลย หิมสุดๆโลด บ่ค่อยค่อยยังหิมหิมนั่นล่ะ
ดากเจ้าน่ะนะปีนไปเด้อสุดเอาสะดุ้งหันมาพี่เอาดากเขาไปหาเขี้ยไม้พุ่น
เออค่อยๆค่อยๆตีนลูบๆไป ค่อยตก ค่อยตกอยู่นั่นล่ะ
ปลากำลังแรง นี่เห็นบ่นี่ปลาขาวกำลังแรงพี่พี่
สองตัวครับผมพี่น้อง ซิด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 
โอ้ยข้าเอียว <laughs> ปล่อยตัวเปะลงมองหันละ
อือฮึออกแล้ว
เกือบเอาเอากล่องโบอยู่
ตกสองเถื่อ เดี๋ยวจัด
นี่สิปลาขาวมันแลนนี่
นี่นี่จุ่มคางนี่นี่
เลือกได้เลือกอย่าไปจมอย่าไปจม มาผีเลย พี่ จุ่มแล้วมาถือมองหัน เอาโจ๊กก็ได้หลายตัวละ
ได้หลายอยู่เราได้หลายอยู่เด้
นี่นี่เห็นบ่
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ พี่น้องครับปลากระไทยครับผม
งามงามครับพี่น้องลูกปลากระไทย
ปลากระไทยครับผม
แม่นสิได้หลายอยู่แต่ก็ดีแล้วเขาได้อยู่ฟังกันอยู่ นี่ก็ค่อยนี่มาพวงนี่นี่
นี่นี่โจนี่นี่ข้างหางอยู่นี่นี่
นี่
มาครับผมพี่น้อง หลุดน้ำกันครับผมพี่น้องครับกับบ่าวบอยคนใช้ชาแนลพี่ห้อยดินที่อีสานครับผม กสิแบบเก่าซ้ำเก่าสุดเก่ากะอยาว่ากันเด้อครับผมพี่น้อง <laughs>
มันยกดนนะครับขันลงเอาเป็นทีละ ตอนทีละฉากไป
ลงทีละตอนเนาะครับผมทีละ อี พี ครับสั้นๆครับผมพี่น้องครับ บอกบอกพี่น้องไว้ก่อนครับผมพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิว่าครับ <laughs> ได้แล้วครับได้แล้วครับ พี่น้องสิว่าโอ้ใส่แต่สุดเก่าแท้เนาะไปสิว่า
ได้เกือบเศร้าโตไปเลย
ได้หลายอยู่หันได้หลายอยู่
ได้ที่ มันถือทุกบาทไหม
อุ้ยหนาวเด้อบาดทีนี้
ไว้บ่
บ่
ที่ห้าบาท ซ้ำสูบยาเลย ปลามันสีลงนั่นบางทีมันสีแล่นลง
ครับผมน้ำไหลครับพี่น้องเพิ่น อันนี้เป็นฝายครับผมพี่น้อง ช่วงน้ำมาครับ ใบไม้ เห็นใบไม้ตายนี่ก็น้ำท่วมเลยครับผมพี่น้องน้ำท่วมฮอดสะพานหมดแล้วครับผมพี่น้อง น้ำท่วมฮอดสะพานครับ ยังอ่ะ
อุ่นถุง
มานี่มานี่
หัวเสียหัวเสียพี่น้องครับ
เอาตักเอา นี่เหรอ
ปลากระดูก แล้วก็ปลากระป๋อง
นั่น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  เดี๋ยวมันก็แล่นลงมาไอ้โจมันคำ
เสียงเอาโจ เสียงเอา
มันคำมันบ่เห็นหู
คุณบางที่ตอนหนาเจ้ามันกำลังรันลงมา ปลามันสีลงแบบเร็วเลยดิ ไปนอดที่หนึ่งเขาทา
เฮ้ยนี่พอเราเห็นแล้วบ่ มันเป็นแล้วหนึ่งแล้วบ่เขา โอ้ ก็ยกเอายกเอาเอวสิบ่ส่งมาน้องมาแรง มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ได้ ปลาของขับต่อโหลดเอาไปทอดครับปลาขับของครับผมพี่น้อง วันนี้ที่สดใสรอเราอยู่ครับผมพี่น้อง
บางที มันลั่นลงมา
ที่ดินที่ดิสา โอ้กินน้ำไปไรอึกอยู่ได้มั้งหัน
กินน้ำอ่ะ
<laughs>
เลิกกันแล้ว
หมูถ่วมหัวหอยเลยเนี่ย
ยืนเมื่ออันเกือบ
เจ้าเบิ้งมึงนี่ขบเปียกมาด้วยนี่
ลุกบวดลงเบิดเลย เอาเราเขาลองถามเพชรยังไง ยืนเอาร้อย
โทรศัพท์ขอยกระยื่นมันมันกระจุ่ม ตอนแรกโทรศัพท์บ่ถึงแนม
ไปไป
บู๊ยครับผมพี่น้อง ตกบาทที่สองโทรศัพท์จุ่มน้ำ บู๊ยครับผมพี่น้อง พวกนี้เฮียจ่อย โอ้ไปทอดไปทอดครับผม นี่นะว่างนี่นะ
มืออื่นนี่มันบกเร็วมันแหงสีลงมาเร็ว
ใส่ไป โซ่โซ่โซ่ โซ่
พี่น้อง
พี่น้องเมืองปลาครับตัวปลาครับผมพี่น้อง ครับจัดสากันครับ นะครับ
เอาไปเลย
เนี่ย มาแล้ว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 โอ้ยหลุดจ่อย
โอ้ยรู้ซ้ำ นี่มันสิมาเฟียอยู่แถวนี่มื้ออื่นถ้ามายกมาอยู่แถวนี่ถ้าเพิ่นบ่ได้สีเขา เพราะมื้ออื่นจะบ่อยู่เนาะ
สีเขา อยู่อยู่นี่แหละก็โทรบอกอามแล้วว่าน่ะไม่ใช่ไม่ใช่สีสีเขาอัน ยังอ่ะ ไปยังอ่ะ คนวันป่าเป่า กี่คุลุนคุลุนอยู่ ปากกาใหญ่ครับผมพี่น้อง ใส่โซ่โซ่โซ่ โซซี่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  โอ้ปากกาใหญ่ครับผมพี่น้องภาพนี้ต้องขยายครับผมพี่น้อง ขยายย้อนย้อนว่ามันตัวน้อยครับ
โอ้โหไปไปไป
บูพี่น้องพี่น้องพี่น้อง บูบาทนี้ครับผมพี่น้อง
พี่น้องครับ ฟองดงดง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 
สุดยอดสุดยอดครับอีหลีครับ ฮะ เอาถ่ายด้วยเหรอ
เดี๋ยวยีบาทก่อน ยิ่งทำมันแหงยิ่งถูก เพราะว่าปลามันมืด
จะมากันสิเปลี่ยนกันโยกครับกับพี่ห้อยดินที่อีสานครับผมพี่น้อง
ปลาไม่เห็นหง
อือยังอ่ะ ไปเห็นกันยัง ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วได้อีกแล้วครับ เป็นนี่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 ข้อนี้ไอ้พุ่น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  มาแล้ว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 
ไม่ได้เห็นตัวปลาเลยเมื่อกี้ หามายกตัวของบนนี่ได้ปลา ดาเล่ตัวโดนเลย นะปลามันสีแดง
อืมมันมันสีออกข้างๆโอ้ปลาตัวนี้ไหม
เดี๋ยวเพิ่งที่คน โอ้ยมีปลาเข็งเนี่ยที่เขาเห็นบ่อนยุ่งยุ่งอยู่มันจะปลาขาวเลยนะ
อืม
มันมีมันแจ้งพ่อเห็นมันนี่
ฮะ
แจ้งบ่
โอ้ยผุนครับ พี่น้องขาจากผ้าครับ
อู้อู้อู้โอ้ไป
โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้อง ปลาสดสดปลาสดสดครับพี่น้องครับปลาขาวปลากระไทย
อ่ะอ่ะ ตักเลยตักเลย
ใช่
เดี๋ยว ขอไทยเดี๋ยวเราขอไทยสาวสาวเจ้าเดี๋ยวครับ
เรา เราเบิดแล้วมันเห็นภาพอะไร
เห็นนี่นี่ครับอยู่
มาลุ้นกันนะครับพี่น้องมาลุ้นกัน
ลุ้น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 อีกครับ
นี่อู้ป้ลากุมครับ
อู ปลาซอยปลาซอย
ปลากุมโอปลาซอย
ปลาซอย
ซอยหัวแข็งพี่น้อง
ปลากุ้มตัวไหน
ปลากุม
เอาแม่เอาแม่สองตัว
ว้าว
อุ้ยครับโอ้จากสีแผ่นก็ไปทางไหนนะพี่น้องเอ้ย ผมครับเพลงครับเพลงถือครับผมพี่น้อง มอง
จริงมันสิแรง
ท้ายเอามองนี้มองนี้ก็ถือท้ายเอามองคุณมองนี้ก็ถือครับ
แรงลงมาได้เลย ปลามันสิลงโจ มืออื่นในแห้งสิค่ะตอนเสาๆนี่เว้ย
น้ำมูเศร้าเนี่ยขนาดบกก้อนก็เป็นแล้วท้ายเอาอยู่แล้ว ลุ้นกันไปยาวๆครับผมพี่น้อง มาแล้วมาแล้วโอ้แป้วแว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 วในปลาครับของสองตัวครับเอาครับเอาเอาเอาครับ เอาครับผม ขอสิบนาทีขอสิบนาทีอีกสองนาทีเนี่ยเนี่ย
อุ้ย พี่น้องพี่น้อง ปลากลุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับผมพี่น้องปลามีสุดตัวงามครับผมพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดฉากก่อนครับ จัดฉากพี่น้องจัดฉากกันพี่น้องก่อนนะ
ปุ่นปุ่นบุ้ย น้องโจ้กำลังนำอยู่คนครับ
โอ้ย ถืออีกไหมถืออีกไหม มาแล้วมาแล้วนี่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 
นั่นนั่น พี่น้องครับ
มันมา
ได้ทุกบาทได้ทุกบาทหมานทุกบาทครับนี่มามองไหมครับนี่ ยกข้างบน
มา มาข้างบนครับผมมานี่ครับ
ต้องหันยกข้างล่างครับ
มาหันอยู่ข้างล่างครับผมพี่น้องยกอยู่ข้างล่างหมองน้ำไหลลงครับ
ปลาสีลง
มือมือมือครับ
เปิดก็ยังว่ามายกแต่อยู่พี่จะโดนแล้ว
บู๊ยครับผมพี่น้องคุณนะครับ
คือทุกบาทบ่มองหัน
ได้ทุกบาทให้เราอยู่หันหลังให้เราอยู่หันหลัง
ไปถ่ายวิดีโอนี่
นี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอีกแล้วโอ้ตัวหนึ่งดิดตรงตรง
เดือดังเดือเดือเดือดังเดือตึงตึง
ตึงตึง พี่น้องเอ้ย มันซื้อโฮเซลครับ
โอ
โอ้พี่น้อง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 
้
บริเทศเลยครับผมพี่น้อง
พี่น้องครับเออปลาขาวครับ
บุ้ย ดุด
ปานขี่ขั้นดอก ปานขาวตอกแตกเบ้าพิษ ปานขาวตอกแตกครับพี่น้อง นะ นะโอ้ยปลาขาวงามพี่น้องเอ้ยไปหมกไปอุ
บ่ได้บ่ได้เอาอันเก่าใส่เด้อครับผมพี่น้อง
โอ้อยากให้พี่น้องมายกน้ำกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้ออะ
เอาใส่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 ก่อน อันเอาปลาขับของลงดีๆเนี่ยอุ้ยเสียดาย
ที่ได้ถ่ายบ่ล่ะมันคือคำดิ
ผู้ใดท้ายท้ายท้ายเป็นสาวเย้าเลยอันแบบคอย
บ่มันสิคำบ่ ตะเว้นบ่เห็น
มันเห็นหงอยู่นี่มันเห็นหงอยู่
ปลามันมานี่ดินี่
นี่ละนี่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  มีบ่มีบ่ครับผมพี่น้อง เป็นการเฮ็ดคลิปครับผมพี่น้องกับพี่ฮอดินที่อีสานบ่อยๆคนใช้ชาแนลครับขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งลำรวยสุขภาพแข็งแรงเบิร์สุขสุขคนครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ บ๊ายบาย